มาดูเรื่องของนายกลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต้เมื่อวานนี้นะครับ
ใช่เมื่อวานนี ไปภูเก็ตใช่ค่ะท่านก็ไปเป็นประธานเปิดโครงการ Phuket Sandbox ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะซึ่งอันนี้ถือเป็นหนึ่งในมาตรการของรัฐบาลนะคะที่ต้องการที่จะยกระดับพื้นที่การท่องเที่ยวตามวิสัยทัศน์ Ignite Tourism Thailand ค่ะเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมแล้วนะคะที่จะรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดการจัดกิจกรรมต่างๆการประชุมแบบใหญ่ๆนะคะให้เข้ามาสู่ประเทศไทยในปีหน้าปี 2568 ซึ่งเป็นปีแห่งการท่องเที่ยวค่ะซึ่งโครงการ Phuket Sandbox นะคะถือว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบนะในการดำเนินงานในการที่จะลดปัญหา ขยะชายหาด
ครับ
ส่งเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็สร้างความร่วมมือกับกลุ่มผู้ค้าพ่อค้าแม่ขายบริเวณชายหาดแล้วก็นักท่องเที่ยวค่ะเพื่อที่จะจัดการขยะให้มันถูกต้องรวมถึงส่งเสริมธุรกิจที่จะสนับสนุนการท่องเที่ยวบริเวณชายหาดนะคะให้มีการดำเนินการอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทำให้สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยให้เดินทางมาท่องเที่ยวทางทะเลของไทยให้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าความสมบูรณ์ทรัพยากรที่มันสมบูรณ์นะคะ
อืม
ของทะเลของชายฝั่งเนี่ยที่ทุกภาคส่วนต่างร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์ฟื้นฟูเนี่ยมันก็จะเป็นแรงจูงใจให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมานะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องให้คงความสมบูรณ์แบบยั่งยืนนะคะครอบคลุมทุกมิติแล้วก็ทำทุกอย่างให้มีประสิทธิภาพค่ะจะได้เรียกเงินเข้ากระเป๋าได้นะ
ครับ
นักท่องเที่ยวมาเยอะๆเศรษฐกิจก็ดีพ่อค้าแม่ขายก็สามารถขายของได้นะคะค่ะ
อืม ครับหลักการที่ท่านนายกลงไปเมื่อวานนี้มีหลายเรื่องนะฮะในเรื่องของการตรวจราชการเนี่ยมีการตรวจการบ้านด้วย
ค่ะ
เรื่องของการดูแลปัญหาดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
มีห้วงเวลาหนึ่งนะฮะต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ยที่เกิดน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตดินโคลนถล่มเนี่ยฝนตกแป๊บเดียวเนี่ยดินโคลนถล่มมาเลยฮะเพราะว่าพื้นที่ภูเก็ตเนี่ยมีภูเขา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สูงนะฮะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าฝนพันปีอ่ะอยู่ดีๆก็ตกลงมาหนัก
ค่ะ อื
แถวแถวอำเภอถลางอำเภอกระทู้นะฮะทำให้2อำเภอนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มบ้านเรือนเนี่ยพังเสียหายไป
ม ค่ะ
1,400 กว่าหลังคาเรือน
คือเยอะ
ฮะ
ค่ะ
เอาขออภัยผู้เสียหาย 1,400 กว่าคน
ผู้เสียหายค่ะ
ขออภัยนะฮะ
ค่ะ
เออซึ่งพอไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยทางภูเก็ตเนี่ย คือก็ไม่ได้มีแผนรับมือเรื่องของน้ำท่วมในตอนนั้น
ค่ะ
อย่างชัดเจนและ
อืม
มีความเป็นรูปธรรม
ค่ะ
แต่ว่าแก้ไขปัญหาได้เร็วมาก อันนี้ต้องชื่นชมท่านผู้ว่าภูเก็ตนะฮะ
อืม ค่ะ คือท่านลงไปแบบดูแบบรวดเร็วอะ
แต่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครได้คาดคิดกันไว้ เพราะภูเก็ตไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะฝนตกหนักมากดินโคลนถล่ม
อืม ค่ะ
นายกก็มีความเป็นห่วง ตั้งแต่เดือนที่แล้วลงพื้นที่ไป
ค่ะ
และให้นโยบายว่าควรที่จะมีการแก้ไขปัญหาระยะสั้นระยะกลางและก็ระยะยาว
อืม
และควรจะมีแผนเผชิญเหตุ เมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ เช่น ถ้าเกิดน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำท่วมอะไรพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
คุณจะหนีไปทางไหน
อา
พอเวลาน้ำท่วมปุ๊บทุกคนตกใจครับ
ทางออกนะ
น้ำป่าไหลหลากเนี่ยมาเร็วและแรง
ค่ะ
ไปไหนไม่ถูกฮะ
คือบางทีแล้วสิ่งที่มันไม่ยังไม่เคยเกิดขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นมานานแล้วบางทีมันก็ปรับตัวไม่ทัน
เต็มที่หนีปีนขึ้นหลังคา วิธีการที่จะหนีให้พ้นภัยจากตรงโน้นเนี่ยจะต้องมีการซ้อม
ค่ะ
นะฮะ ก็บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะ ให้ไปจัดการ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปภ.จังหวัด
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานอื่นๆช่วยบูรณาการการทำงานร่วมกันหน่อยนะฮะเพื่อที่จะให้เรื่องของความเสียหาย
อืม
ความสูญเสียเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินเนี่ยไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
ความเสียหายทางเศรษฐกิจไม่มี นี่คือดินโคลนถล่มที่ไปดูแล
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของข้าราชการในพื้นที่เนี่ยก็ดูแลด้วย
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเรื่องของบ้านพักข้าราชการ
อืม
บางคนเนี่ยไปแล้วไม่มีบ้านพัก ย้ายไปอยู่ที่โน่นอยากจะทำงาน หรือว่าคนในพื้นที่ต้องการที่จะทำงาน บ้านเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลจากที่ทำงาน ก็ควรจะมีบ้านพักที่ใกล้กับที่ทำงาน
ค่ะ
สร้างขวัญกำลังใจให้กับเขา บ้านที่อยู่เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าหลังคารั่วนะฮะ
อืม
หรือว่ามีมดปลวกเต็มไปหมด
เออขอให้พออยู่ได้บ้าง
มีแต่บ้าน แต่ว่ามันอยู่ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือมีแต่บ้านบ้านเปล่าๆ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย
อืม
นะฮะ อันนี้ก็ลำบากกับข้าราชการ
ใช
นะฮะ ท่านก็บอกว่าจะดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษและได้มีการ
่
kick off ไปแล้ว
ค่ะ
เรื่องของงบประมาณดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลบ้านของทหารตำรวจแล้วก็ข้าราชการนะครับ ก็จะมีกันอย่างต่อเนื่อง ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจตรงนี้
ค่ะ
ก็ให้แนวทางกับจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ
ให้ดูแลขวัญกำลังใจ
อืม ค่ะ
ข้าราชการในพื้นที่
ค่ะ
ด้วยในการ
แต่ไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่นะ
ปฏิบัติหน้าที่
ไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตนะ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมีการขยับขยายไปหลายๆ
ฮะ ขยายไปเรื่อยๆ
ทุกๆจังหวัดนะคะ
นะฮะส่วนเรื่องของขยะทะเล
ค่ะ ค่ะ
ขยะทะเลนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่
ใช่คุณ
นะฮะเพราะว่าเราจะเห็นพยูนเกยตื้น
อืม
นะฮะหรือว่า ผ่าท้องของสัตว์ที่ตาย
ออกมาแล้วเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติก
ใช
นะฮะเต่าตะหนุเต่าอะไรพวกนี้เนี่ย
่
ก็ตาย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลามันวางไข่เนี่ยมาวางไข่บนบก
ค่ะ
แล้ววางไข่บนบกปุ๊บเนี่ย ขยะอะไรพวกนี้มันไปขวางทางให้ลูกมันเนี่ยไม่สามารถที่จะออกมาได้ก็ตาย
ค่ะ
หรือบางที
อืม
เต่าเนี่ยมันไม่รู้หรอกฮะเวลามันไปกินหญ้ากินอะไรในท้องทะเลเนี่ย
ค่ะ
ว่านี่คือพลาสติก
ใช่
มันก็กินเข้าไป
ค่ะ
พอกินไปปุ๊บมันก็ไปอุดตันที่ท้องแล้วมันก็ตาย
ใช
นะฮะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นและสัตว์เนี่ยที่ตายเกยตื้นเนี่ยก็เยอะ
่
นายกก็ลงไปดูเรื่องนี้
ค่ะ
ที่บอกว่าเรื่องของ Phuket Sandbox นะฮะที่จะมีการใช้ภูเก็ตเป็นต้นแบบ
ค่ะ
ของหาดสะอาด
หาดสะอาดค่ะเก็บไปดูเรื่องขยะให้ดูซิว่าพลาสติกต่างๆเนี่ยมันสามารถเอามารีไซเคิลหรือว่าทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะเพื่อที่จะกำจัดขยะตรงส่วนนี้ออกไปนะคะ
อืม ครับรวมถึงปลุกจิตสำนึก
ค่ะ ค่ะ
ของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวด้วย
ใช
นะฮะเพราะนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยไม่ได้ไปมือเปล่าเอาขยะไปด้วย
่ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราก็มีทั้งขวดน้ำพลาสติกและมีขยะอื่นๆคือมีอื่นๆเนี่ยที่เราเอาไป
ค่ะ
จะสังเกตว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยกระเป๋าหนัก กระเป๋าเป้นะเออหมายถึงเป้จะหนักแต่พอกลับเนี่ยเบาเบา
<chuckles> พอกลับปั๊บกระเป๋าเบาใช่ไหม ค่ะ เบาหยองเลยทิ้งอะไรไปบ้างก็ไม่รู
เพราะว่า อะไรอะไร นั่นนะสิ้ฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะที่เราจะต้องปลุกจิตสำนึกบางคนปลุกไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปลุกไม่ขึ้นก็ต้องเอาบุญบาปเนี่ยมาแก้ก็ต้องมาคิดว่า
อืม อืม
คุณทิ้งขยะหนึ่งชิ้น
ค่ะ
ปลาตายหนึ่งตัวเต่าตายหนึ่งตัว
บาปนะ
บาปนะครับ
ค่ะ
เออก็หนึ่งในรักหนึ่งในศีลห้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือการไม่ฆ่าสัตว์
แต่ละสาธุเลยค่ะ
เออดังนั้นแล้วถ้าคุณไม่อยากทำบาป
ค่ะ
อยากได้บุญ
อืม
ก็อย่าทิ้งขยะ นะฮะใดๆนะฮะไม่จำเป็นที่ต้องพลาสติกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ในชายหาดหรือว่าชายฝั่งหรือว่าทะเลหรือที่ต่างๆเนี่ยที่มันห้ามทิ้งนะฮะ
ๆค่ะ คือประโยคนี้ยังใช้ได้นะคุณสมพล
อืม
ขยะในมือท่านลงถังเถอะครับ
ครับเออนะ
<chuckles> ฮะเออ
อืมนี่คือภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรี